บิวเวอเรียบาเซน่านะครับหรือว่าราขาวนะครับเป็นราที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับแต่ปกติมันมีอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นนักวิจัยโดยทีมนักวิจัยไบโอเทค สวทชเนี่ยจึงได้ไปทำการคัดเลือกราตัวนี้มาจากธรรมชาติมาทำการคัดเลือกมาทำการเลี้ยงปรับปรุงวิธีเลี้ยงจนได้เชื้อราสายพันธุ์ที่ ออกฤทธิ์ดีนะครับสามารถใช้ประโยชน์ในการกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ กลไกการทำงานของบิวเวอเรียบาเซน่านะครับก็คือสปอร์ของบิวเวอเรียเนี่ยมันจะเป็นสปอร์เล็กมากนะครับมีขนาดเบา เมื่อเราทำการฉีดพ่นเข้าไปเนี่ยมันจะไปปลิวไปเกาะที่ตัวของแมลงที่ผิวของตัวของแมลงจากนั้นพอมีความชื้นมีอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยสปอร์มันก็จะงอกคล้ายๆกับถั่วงอกงอกออกมาเนี่ยทิ่มทะลุเข้าไปในตัวแมลงแล้วก็เกิดการแบ่งตัวเข้าไปในตัวแมลงเพิ่มจำนวนแบ่งตัวขึ้นไปเยอะๆแล้วโดยใช้สารอาหารจากตัวแมลงเนี่ยเป็นอาหารนะครับแล้วก็แบ่งตัวทำให้แมลงเป็นโรคแล้วก็ตาย พอแมลงตายเนี่ยไอ้เชื้อราที่มันอยู่ในตัวแมลงมันก็ดูดกินน้ำเลี้ยงของตัวแมลงไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วก็งอกทะลุกลับออกมานอกตัวแมลงเราจะเห็นเป็นเชื้อราสีขาวๆเนี่ยคลุมตัวแมลงไปหมดเลยนะครับไอ้ตรงตัวเชื้อราสีขาวๆที่คลุมตัวแมลงเนี่ยมันสามารถถูกลมถูกน้ำพัดพาหรือว่าแมลงตัวอื่นเดินผ่านไปเนี่ยมันสามารถติดต่อสู่แมลงตัวอื่นทำให้แมลงตัวอื่นตายไปด้วยครับแต่ยังไงก็ตามไอ้กลไกการทำงานเนี่ยมันจะทำงานกับแมลงบางอย่างเท่านั้นมันมันจะไม่ สามารถฆ่าแมลงทุกชนิดนะครับโดยแมลงที่มันออกฤทธิ์ได้ดีเนี่ยส่วนมากจะเป็นแมลงจำพวกเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟพวกนี้นะครับแต่แมลงศัตรูไอ้แมลงอื่นที่เป็นแมลงศัตรูธรรมชาติเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบนะครับพวกผึ้งต่อแตนหรือแมลงตัวห้ามตัวเบียนที่มากินแมลงศัตรูพืชอีกทีหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้รับอันตรายครับใช้ได้อย่างปลอดภัย จากกลไกตรงนี้เราการใช้ประโยชน์ของมันเนี่ยเราก็เลยจำเป็นต้องเอามันมาเพิ่มจำนวนให้มันมีปริมาณมากๆเพียงพอที่จะไปใช้ประโยชน์ได้เพราะอยู่ในธรรมชาติจริงๆปริมาณมันมีน้อยเกินไป เราก็เลยนำเชื้อตัวนี้มาเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการแล้วทำเป็นหัวเชื้อบริสุทธิ์นะครับจากเชื้อที่ที่เป็นสีขาวๆเป็นสปอร์อย่างเงี้ยเวลาเอาไปใช้ในการเพิ่มจำนวนมันเพิ่มจำนวนค่อนข้างยากเราก็เลยทำเป็นในรูปน้ำเขาเรียกว่าเป็นหัวเชื้อบริสุทธิ์ แบบน้ำซึ่งมีความเข้มข้นที่คงที่ ไม่มีเชื้ออื่นๆปนเลย จากนั้นเราก็สามารถเอาหัวเชื้อบริสุทธิ์นี้นะครับจำนวนเพียงเล็กน้อยใส่เข้าไปในข้าว ใส่เข้าไปในในข้าวที่นึ่งฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเชื้ออย่างอื่นปนนะครับ มีเฉพาะหัวเชื้อตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการบ่มที่อุณหภูมิที่เหมาะสมเป็นเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเราก็จะได้สปอร์ของเชื้อบิวเวอเรียบาเซน่า ขึ้นปกคลุมเมล็ดข้าวเนี่ยขาวเต็มไปหมดอย่างนี้เลยนะครับ โดยถุงเนี้ยที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยจะมีขนาด สอง ขีด มีน้ำหนักประมาณ สอง ขีด สอง ขีดเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้ในแปลงจริงเนี่ยเราจะสามารถเอาไปละลายในน้ำได้ ยี่สิบถึงสี่สิบ ลิตร ถ้าฉีดพ่นในข้าวเนี่ยฉีดพ่นได้ประมาณ หนึ่ง ไร่เลยนะครับ เกษตรกรนะครับสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้กับพืชหลายอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็นผัก ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับใช้ได้หมดเลย โดยใช้ได้ดีกับแมลงศัตรูพืชที่เป็นจำพวกแมลงปากดูดนะครับ ถ้าเกิดเกษตรกรบางคน ไม่สะดวกที่จะผลิตเอง ก็สามารถที่จะ หาซื้อได้จากบริษัทเอกชนที่เราถ่ายทอดเทคโนโลยีไปให้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราถ่ายทอดเทคโนโลยีไปให้แล้ว สอง บริษัทนะครับ ซึ่งเขาอยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนจากกับกรมวิชาการเกษตร ซึ่งจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานถูกต้องใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ แต่ณขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากลุ่มเกษตรกรกลุ่มใดต้องการที่จะผลิต ใช้เองนะครับ ต้องการข้อมูลเนี่ยทาง ไบโอเทค สวทช เนี่ยสามารถสอนให้ได้ แล้วปัจจุบันเราก็ทำการความร่วมมือกับกรมวิชาการเกษตร ถ่ายทอดวิธีการผลิตหัวเชื้อตัวนี้ไปยังสทอนะครับ ศูนย์เทคโนโลยีอารักขาพืชของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศ เก้า ศูนย์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราร่วมมือกับองค์กรหรือกลุ่มเกษตรกรเป็นที่ที่ไปเป็นบางพื้นที่ที่สามารถ มาติดต่อกับเรา แล้วเราสามารถถ่ายทอดวิธีการ ในการ ผลิตสปอราบิวเวอเรียแบบเชื้อสดใช้เองได้ในชุมชน ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีในราคาที่ถูกครับ
เบื้องต้นท่านผู้บริหารของบริษัท ที เอ บี Innovation นะคะสนใจที่จะผลิตชีวภัณฑ์ที่ใช้ในพืชนะคะ ท่านก็เลยให้ไปค้นหาเชื้อทั่วประเทศเลยค่ะมาทดสอบในห้องปฏิบัติการโดยนักวิจัยของบริษัท ที เอ บี เองนะคะที่ได้ผลดีก็คือเราได้เชื้อจากสวทช.ซึ่งเป็นตัวบิวเบเรียนะคะ มีประสิทธิภาพดีในการขยายแล้วก็ควบคุมตัวแมลงได้ค่อนข้างดีเราก็เลยไปรับถ่ายทอดตัวเชื้อเนี่ยที่ไบโอเทค สวทช.ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาผงชีวภัณฑ์แล้วก็หัวเชื้อที่นำไปขยายเป็นเชื้อสดนะคะอยู่ในระหว่างการยื่นขึ้นทะเบียนอยู่อะค่ะ
ครับคือการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะครับในหมู่บ้านอยากทำเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนการผลิตแล้วเราก็รวมตัวกันไปรับการถ่ายทอดกับไบโอเทคสวทชแล้วก็กลับมารวมตัวกันทำเชื้อสารชีวพันธุ์เอามาแบ่งกันใช้ในหมู่บ้านแล้วก็ เป็นต้นแบบในการถ่ายทอดให้เกษตรกรต่อไปครับ ประโยชน์ที่ได้รับคือเกษตรกรก็จะได้ลดต้นทุนลดการใช้สารเคมีในชุมชนและให้ชีวิตปลอดภัยจากสารเคมี
ทางคลัสเตอร์กล้วยไม้นะครับมีประเด็นที่พูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เราจะลดการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชใน สวนกล้วยไม้ได้อย่างไร ผมในฐานะผู้ประสานงานผมก็ได้ติดต่อไปยัง ไบโอเทค สวทช นะครับแล้วเราก็ได้ทราบว่าทางไบโอเทคมีเชื้อราที่ชื่อว่าบิวเรียสามารถที่จะกำจัดเพลี้ยไฟและเข้ามาร่วมกันในการทำการทดสอบการเพาะปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ครับ ผมในฐานะที่เป็นผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แล้วก็พบกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็คือการดื้อยาของ ศัตรูพืชโดยเฉพาะเพลี้ยไฟสวนผมตั้งอยู่ใกล้เคียงกับสวนข้างๆซึ่งเป็นแปลงผักไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศหรือถั่วฝักยาวแล้วผมก็จะได้รับผลกระทบจาก แมลงศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟที่มาจากแปลงผักเหล่านี้เข้ามาในสวนกล้วยไม้ พอผมใช้เชื้อราบิวเวอเรียแรกๆก็ยังไม่ค่อยได้ผลนะครับ แต่ผมใช้ด้วยความสม่ำเสมอและต่อเนื่องแล้วเราก็ใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลง สิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าเมื่อเราใช้ไปนานๆเข้าแมลงลดการดื้อยา ของเสียหายลดลงการฉีดยาเราสามารถห่างมากกว่าเดิมแล้วในขณะเดียวกัน คุณภาพของดอกกล้วยไม้มีคุณภาพดีขึ้นครับก็ต้องขอขอบคุณทางไบโอเทค สวทชนะครับที่ได้เข้ามาร่วมในการทดสอบ ในการใช้เชื้อราบิวเวอเรีย เมทาเลเซียมในสวนกล้วยไม้เป็นระยะเวลาในการทดสอบกว่า สอง ปี เรามีการเรียนรู้ร่วมกัน เรามีการผลิตเชื้อร่วมกัน คุณภาพเชื้อสดที่เราไปใช้นั้นเป็นเชื้อสดที่มีมาตรฐาน สิบ ยกกำลัง สิบสอง นี่เป็นผลการของสวทชที่ลงมาถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ทำให้พวกเราชาวสวนกล้วยไม้ได้รับการทดสอบแล้วก็นำเอามาใช้ได้ผล แล้วเราจะร้องว้าว บิวเวอเรีย มันสามารถกำจัดแมลงเพลี้ยไฟได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมันจะร้องว้าวจริงๆนะครับ
เนื่องจากแปลงของผมเองเนี่ยเป็นแปลงผลิตผลไม้ออร์แกนิก และก็เพื่อการส่งออกด้วยครับผมนี่ว่าเราเจอปัญหาตรงที่ว่า เราจะใช้อะไรมาแทนสารเคมีในการกำจัดแมลงศัตรูพืช พอดีผมได้รับการถ่ายทอด ความรู้จากศูนย์ไบโอทิกของสวทช ในเรื่องเชื้อราบิวเรีย เชื้อราตัวนี้ปรากฏว่าสามารถควบคุมกำจัดแมลงศัตรูพืชไม้ผลในสวนของผมเนี่ยได้พอดีตรงกับชนิด ผมก็เลยตัดสินใจใช้เชื้อราบิวเรียตัวนี้ในการกำจัดแมลงศัตรูพืชในสวนฮะ ความรู้สึกหนึ่ง ตอบโจทย์กับความต้องการของผมที่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการใช้สารเคมีเนี่ยเรามีความวิตกกังวลว่าเราจะใช้อะไรมาแทนกับสารเคมี แต่พอมารู้จักกับบิวเรียแล้วทดลองใช้เนี่ยสามารถใช้ทดแทนได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผลผลิตที่เราผลิตมาเพื่อการส่งออกเนี่ยมาตรฐานในการผลิตของเราไม่ไม่ลดลงฮะได้มาตรฐานการส่งออกเหมือนเดิมนะครับประโยชน์ของเชื้อราบิวเรียนะครับอย่างแรกเลยนะครับหนึ่งสามารถ ทดแทนกับสารเคมีในการกำจัดแมลง แล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้ด้วยครับแล้วก็มาตรฐานของสินค้าของสวนผมเองเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกเนี่ยมาตรฐานไม่ลดลง นะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้เลยว่าผลผลิตจากสวนผมไปเนี่ยปลอดสารแน่นอน ความยั่งยืนในในอาชีพเกษตรกรเนี่ยจะยั่งยืนแน่ฮะเพราะว่าหลังจากที่เราใช้ใบ บิวเรียแล้วเนี่ย ความสมดุลทางธรรมชาติในสวนเนี่ยเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณไบโอเทคของสวทช ที่มา เผยแพร่ให้ความรู้ในเรื่องของบิวเรียกับเกษตรกรไม่ว่าทั้งผมทั้งเกษตรกรในตำบลตอกนอง